แฟนๆวอลเลย์บอลถามแอดเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆนะคะทุกคนสำหรับคำถามที่ว่าสาวเตยหัตถยาทำไมไม่มีรายชื่อลงรายการ ซี วี ลีก ตั้งแต่สนามแรกที่เวียดนาม และสนามที่สองที่เชียงใหม่ประเทศไทยของเรา สาวเตยหายไปไหน วันนี้มีคำตอบครบถ้วนชัดเจนมาให้แฟนๆได้ทราบกันแล้วนะคะ มาฟังกันค่ะ ในสนามแรกที่เมืองหวินฟุกประเทศเวียดนามนะคะ สาวเตยก็ไม่มีรายชื่อนะทั้งที่ตนเองเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยนะคะ ขาดคนเดียวก็คือสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขนะ แฟนๆหลายคนก็รอให้เอ้ยสนามที่สองประเทศไทยจะเห็นสาวเตยลงสนาม การแข่งขันรายการนี้หรือเปล่า และสาวเตยก็ได้ไปที่เชียงใหม่นะคะ ตามไปตามไปเชียงใหม่กับอีกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นชิตพรกำลังมาก สาวใบเตยณัฐิมากุบแก้ว ยูฟ่าดนพร คือไปในเซตหลังอะทุกคน ก็คาดว่าเฮ้ยมีรายชื่อสาวเตยแน่ เห็นสาวเตยไปเชียงใหม่ แต่พอสมาคมประกาศรายชื่อออกมาแล้ว เอ้า ไม่มีอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่มี พูดเลยนะคะว่างานของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เยอะค่ะ เขาเรียกว่างานซ้อนงาน เข้าใจไหมทุกคน รายชื่อผู้เล่นในสนามแรกบางคนก็ไม่มีรายชื่อในสนามที่สองนะคะ อย่างเช่นโมเมธนัชชาสุขสดสาวบีหลังของเราทำผลงานได้ดีมากๆในการแข่งขันซีวีลีกสนามแรกที่เวียดนาม วิภาวีก็ทำผลงานได้ดีในสนามแรกที่สนามเวียดนามนะคะ แต่สนามที่สองกลับไม่มีรายชื่อ เพราะไม่ว่าจะเป็นวิภาวีสีทอง โมเมธนชาสุขสด สาวเตยธยาบำรุงสุข รวมไปถึงสาวเอลิเบโร่นะคะ สุภรตาไพโรจน์ต้องไปร่วมงานกกทชวนพี่ให้น้อง Dream to Doi Season ทู นะคะ เป็นโครงการเติมความฝันโอกาสให้กับเด็กๆในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดเชียงราย สิบ แห่งนะคะ ด้วยการนำทีมของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ ก็จะไปมอบอุปกรณ์การกีฬาเสื้อผ้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกของด้านการกีฬาแทบจะครบวงจรนะคะ ให้น้องๆที่เชียงรายด้วย โครงการนี้ก็อยู่ในแคมเปญกกทชวนพี่ให้น้อง Dream to Doi Season ทู นะคะ และที่บอกค่ะไม่มีรายชื่อสาวเตยเพราะวันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันแข่งขัน ซีวีลีก วันแรกนั่นแหละค่ะ วันพรุ่งนี้เนี่ยวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สาวเตยธยาบำรุงสุข โมเมธนชาสุขสด วิภาวีสีทอง สุภรตาไพโรจน์นะคะ นำทัพโดยวรรณาบัวแก้ว และสตาฟโค้ชธีรศักดิ์นาคประสงค์นะคะ ก็ต้องขึ้นดอยไปที่เชียงรายนะคะ ไปมอบอุปกรณ์การกีฬาต่างๆ ให้แก่ น้องๆในโรงเรียนในตามจังหวัดพื้นที่ห่างไกลทั้งหมดเนี้ยนะคะโรงเรียนที่สาวเตยหัตถยาบำรุงสุขโมเมธนชาสุขสดวิภาวีสีทองจะไปนะคะมีสิบโรงเรียนเลยนะทุกคนโครงการนี้ก็ดีค่ะถือว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วยนะที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักกีฬามีความใฝ่ฝันอยากเป็น นักวอลเลย์บอลนะนะคะก็พวกเขาจะได้เห็นรุ่นพี่แบบทีมชาติไทย ตาเนื้อเลยอะและได้จับมือคืออยู่ใกล้ชิดเลยโดยปกติน้องๆอาจจะดูผ่านหน้าจอทีวีนี่นะไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้นะโครงการนี้ก็ถือว่าดีค่ะทุกคนก็นี่แหละค่ะสาวเตยหัตถยาหายไปไหนแบ่งไป งานอีเวนต์ของสมาคมนะคะงานซ้อนงานจริงๆสาวเตยก็มาที่เชียงใหม่มาพบปะทีมชาติก่อนนะคะทุกคนก็มารวมตัวกันที่นี่แล้วก็จะแบ่งทีมขึ้นไป บนดอยเชียงรายนะคะสิบโรงเรียนในอำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายนะคะเห็นสาวเตยอยู่กับเพื่อนๆแต่ไม่ได้ลงก็นี่แหละค่ะเป็นคำตอบนะคะเดี๋ยวจะต้องไป งาน Dream to Doi Season ทูนะคะไปสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆในพื้นที่ห่างไกลก็ นี่แหละค่ะงานซ้อนงานค่ะแต่ก็ถือว่าดีนะพอเราเห็นรายชื่อในสนามที่สองถือว่า จุกๆนะรู้สึกว่าพอใจเลยนะรายชื่อในสนามที่สองเซอร์ไพรส์มากและรอลุ้นรอชมรอเชียร์จริงๆในสนามที่สองนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกอัปเดตนะคะในโครงการนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ Dream to Doi ปีสองหรือว่าซีซั่นสองนี้นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะนำข่าวสารมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับบอลเลย์บอลนะคะที่คิดถึงสาวเตยนะคะบำรุงสุขรวมไปถึงสนามที่สองก็ไม่มีโมเมนะคะไปกับสาวเตยวิภาวีก็เช่นกันเอสุภัตราไพโรจน์ก็เช่นกันนะคะก็นำคำตอบมาให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ทราบกันแล้วนะคะว่าสาวเตยยาบำรุงสุขเนี่ยหายไปไหนนะคะน่าจะมีการทำโพลสำหรับน้องๆที่จังหวัดเชียงรายหรือเปล่าน้องๆอาจจะอยากเจอพี่เตยหัตถยาบำรุงสุขหรือเปล่านะคะเพราะว่าเป็นตัวหลักทีมชาติไทยด้วยนะเพราะปกติก็น่าจะแบ่งสนามนะคะถ้าสนามนี้สาวเตยเอ่อได้ไปอีเวนท์ที่บนดอยสนามแรกก็น่าจะเจอใช่ไหมแต่นี่ก็ไม่เจอทั้งสองสนามเลยนะคะน่าจะมีการทำโพลของเด็กๆบนดอยที่เชียงรายนะคะว่าน่าจะอยากเจอสาวเตยยาบำรุงสุขแล้วหายคิดถึงกันแล้วใช่ไหมคะสาวเตยยาบำรุงสุขไม่ได้เป็นอะไรนะคะแต่อย่างที่บอกอีเวนต์ซ้อนอีเวนต์จริงๆนะคะหวังว่าในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียนะคะที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้ สาวเตยน่าจะได้ลงแล้วค่ะจุกๆเลยนะคะดังนั้นนะคะในรายการ ซี วี ลีกสนามที่สองเชียงใหม่ประเทศไทยจะไม่มีผู้เล่นเตยธยาบำรุงสุขโมเมธนชาสุขสดวิภาวีสีทองนะคะและเอสุภัตราไพโรจน์โหเราจะไม่ได้เจอสายวักอย่างโมเมธนัชชาแล้วหรอเนี่ยก็นั่นแหละค่ะน่าจะไปรวมตัวกัน รายการชิงแชมป์เอเชียนะคะ สิ้นเดือนนี้ สามสิบ กันยายนนะทุกคนอ่ะใครคิดถึงสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขบ้างคะใครคิดถึงสาวคิมิโนโตะกันบ้างเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคนคิดถึงกันมากน้อยแค่ไหนแอนนำข่าวสารดีๆมาบอกแล้วนะคะทุกคนมาไขข้อข้องใจข้อสงสัยเกี่ยวกับสาวเตยหัตถยาบำรุงสุขแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ค่ะกด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะในการลุยศึกซีวีลีกสนามที่สองเชียงใหม่ประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันศุกร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบหกถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดกดหน้าจอทีวีเลขสามสิบเอ็ดได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แอดด้วยนะ